ยางกินเป็นคลื่นนะครับ มันมีอยู่ 2 สาเหตุนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะฮะสาเหตุหลักนะครับก็คือตัวพวกโช้คเสียนะครับ เบ้าโช้คมีปัญหาหรือลูกปืนแตกนะครับ ก็สามารถทำให้ยางกินเป็นคลื่นได้นะครับ ส่วนสาเหตุที่2นะครับคือลูกปืนล้อนะครับ มีอยู่ 2 สาเหตุนะฮะมีอยู่ 2 ส่วนที่สามารถทำให้ยางกินเป็นคลื่นได้ เคสนี้นะครับ ตรวจสอบแล้วนะครับ ตัวลูกปืนล้อไม่ได้เป็นปัญหานะคะนั่นสันนิษฐานได้ว่าก็คือตัวโช้คนะครับ เบ้าโช้คหรือลูกปืนโช้คนะครับ มีปัญหานะฮะมันจะเป็นคลื่นแบบลักษณะอันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นข้างในนะครับ ข้างในนี้ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับ อาจจะไม่ได้เห็นนะครับ ความเป็นคลื่นเนี่ยก็คือ มันจะต่ำแล้วก็สูง ต่ำแล้วก็สูง ต่ำแล้วก็สูงนะครับทำให้นะครับรถมันจะเกิดอาการสั่นนะฮะนี่คือยางกินเป็นคลื่นแล้วก็จะมีเสียงนะครับถ้าทางที่ดีนะฮะเวลาถ้ามีอะไรนะฮะเสียงหรือกรณีผิดปกติจากเดิมนะครับรถทุกคันนะครับสำคัญที่สุดถ้าสมบูรณ์คือไม่มีเสียงนะครับ ยังไงนะฮะเพื่อนๆก็ตรวจสอบรถตัวเองหน่อยก็ได้นะครับ วิธีการตรวจสอบง่ายๆนะครับ เวลาเข้าพวกซอยหรือเจอลูกระนาดทางขรุขระอะไรก็เปิดกระจกลงมานะครับ ปิดเพลงสักหน่อยนึงนะครับ ฟังเสียงรถตัวเองบ้างนะครับ เพื่อจะได้ไม่รามนะครับ เหมือนเคสนี้นะครับ เคสนี้รามตั้งแต่โช้คนะครับ ลูกปืนนะครับ เบ้า ลูกหมากคันชัก ลูกหมากแหลกนะครับ แล้วก็บูท ปีกนกนะครับ ลูกหมากปีกนกต่างๆนั่นพูดง่ายๆว่าข้างหน้านี่ครบเลย ลูกหมากกันโคลงด้วยนะฮะเซตหน้าครบหมดนะครับ อันนี้ยังพอใช้ได้นะครับ ยางแบบนี้เพราะมันยังเป็นคลื่นเล็กน้อยนะครับ ยังมีอาการเขาเรียกว่าสะดุดนะครับ มันยังพอใช้ได้นะครับก็คือใช้ถูไถไปก่อนนะครับ ถ้ามันถึงเวลาจริงๆนะครับ หรือมันมีปัญหาจริงๆนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ หาร้านนะครับ หรือสถานที่ที่ไว้ใจนะครับ เข้ามาเช็คตรวจสอบนะครับ หรือเป็นที่ TW Auto ก็ได้นะครับ เช็คช่วงล่างประเมินราคาฟรีครับผม